คดีที่ทำให้ผู้กำกับมือดีต้องเผชิญกับความจริงอันเจ็บปวดและเบื้องหลังที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง เรื่องนี้ไม่ใช่แค่คดีแต่มันคือฝันร้ายของคนเป็นพ่อ ติดตามเรื่องจริงสุดสะเทือนใจที่จะทำให้คุณต้องนิ่งและตั้งคำถามกับคำว่าความยุติธรรม ฝนตกหนักกระทบหลังคาสังกะสีเสียงดังเปาะแปะ แสงไฟสลัวจากเสาไฟข้างถนนกระพริบสั่นไหว อากาศเย็นเฉียบจนรู้สึกได้ถึงไอชื้นเกาะตามต้นคอ ผู้กำกับนิคมยืนอยู่หน้าประตูบ้านเก่าในชุมชนแออัด เขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีการค้ายาในพื้นที่ ข้อมูลนำไปสู่บ้านหลังหนึ่ง บ้านที่เขาคุ้นเคยจนหัวใจสถาน เขาเดินเข้าไป มือหนึ่งกำปืนไว้แน่น อีกมือถือไฟฉาย เสียงไม้พื้นดังเอียดอาดใต้ฝ่าเท้า กลิ่นเหม็นอับของความชื้นปะปนกับกลิ่นบุหรี่เก่าลอยคลุ้ง ม่านเก่าขาดวิ่นพริ้วไหวตามลม เขาส่งสัญญาณให้ทีมตำรวจอีกสองนายคอยระวังด้านหลัง เขาเปิดประตูห้องนั่งเล่น แสงไฟสลัวจากหลอดไฟเก่ากระพริบอีกครั้ง ภายในห้องมีชายวัยรุ่นสองคนกำลังแพ็คของลงถุง ตาเขาจับจ้องไปที่คนหนึ่ง หัวใจเหมือนหยุดเต้น ใบหน้านั้น เขาจำได้แม่นยำ เลือดเนื้อเชื้อเคื้อของเขาเอง ลูกชายวัยสิบเก้า ปี เด็กชายที่เขาเคยอุ้มในวันที่ภรรยาเสียชีวิต ตอนนั้นเด็กคนนั้นยังร้องไห้ไม่รู้เรื่อง วันนี้เขานั่งท่ามกลางยาบ้าและเงินสดปึกใหญ่ มือกำซองพลาสติกใส่เม็ดยาสีส้ม หันมาเจอหน้าพ่อของตัวเอง สีหน้าเปลี่ยนเป็นขาวซีดในทันที พ่อ เสียงนั้นสั่นเครือ นิคมกำหมัดแน่น ความรู้สึกสับสนาโถมเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัว เขาเดินเข้าไปช้า หาหะ ข้างหลังมีเสียงปืนของตำรวจอีกคนที่ปลดเซฟเตรียมจับกุม กลิ่นเหงื่อเย็นของตัวเองลอยขึ้นจมูก เขาหายใจไม่ทั่วท้อง เสียงหัวใจเต้นดังในหูจนกลบเสียงรอบข้าง ลูกชายค่อยๆวางซองยาลงบนพื้น ช้าราวกับกลัวว่าการเคลื่อนไหวจะทำให้เวลาหยุดนิ่ง นิคมยกมือขึ้น แต่ไม่ใช่เพื่อยิง เขาสั่น ทั้งตัวทั้งหัวใจทั้งดวงตา เขาหันไปทางเพื่อนร่วมทีม เสียงในคอแหบแห้งจนพูดแทบไม่ออก อย่าทำอะไรเขา แต่มือของเพื่อนร่วมทีมก็ยกปืนขึ้น และนั่นคือจังหวะที่ลูกชายขยับตัว เขาคว้าของบางอย่างจากพื้น เป็นซองยาหรืออาวุธเขามองไม่ทัน เสียงปืนดังขึ้นในความมืด แสงวาบของกระสุนสาดไปทั่วห้อง ลูกชายของเขาล้มลง ดวงตาจ้องเขาอย่างว่างเปล่า เลือดไหลออกจากหน้าอกเปรอะพื้นไม้เก่า กลิ่นคาวเลือดแรงฉุน ผสมกับกลิ่นฝนที่เริ่มซึมเข้ามาทางหน้าต่าง นิคมทรุดตัวลงข้างศพ เสียงฝนด้านนอกยังคงตกหนัก เสียงฟ้าร้องคำรามเหมือนโลกทั้งใบกำลังโศกเศร้าไปกับเขา มือของเขาสั่น เขาแตะใบหน้าลูกชาย เย็นเฉียบเหมือนโลหะเย็นบนปืนที่เขาถือมาเอง เขานั่งอยู่ตรงนั้น เหมือนเวลาหยุดเดิน ทุกอย่างกลายเป็นความเงียบที่เจ็บปวดที่สุดในชีวิตเขา เสียงวิทยุจากสายตรวจข้างนอกยังคงดังแทรกมาเป็นระยะ รายงานสถานการณ์ แจ้งหน่วยพยาบาล แต่ในหัวของนิคมไม่มีอะไรชัดเจนอีกแล้ว เขานั่งนิ่ง เหมือนหุ่นไร้ชีวิต สายตาไม่ละจากใบหน้าลูกชาย เสียงฝนตกกระทบหลังคาเปลี่ยนจังหวะ บางช่วงช้า บางช่วงเร็ว เหมือนเสียงหัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะของเขาเอง เลือดเริ่มเย็น เริ่มแห้งบนพื้น เริ่มกลายเป็นคราบเข้มสีคล้ำ ทีมตำรวจอีกสองนายเดินเข้ามาใกล้ พวกเขาชะงักเมื่อเห็นสีหน้าของนิคม ไม่มีใครกล้าพูด ไม่มีใครกล้าแตะตัวเขา แสงจากไฟฉายที่ตกอยู่บนพื้นฉายเข้าที่ใบหน้าของเด็กหนุ่ม ภาพนั้นสว่างชัด เหมือนฝังลงในตา ลูกชายเขา เคยเป็นเด็กที่ยิ้มง่ายที่สุด เคยขอให้เขาเล่านิทานก่อนนอน เคยกอดเขาแน่นในคืนฝันร้าย แต่วันนี้ ลูกของเขานอนแน่นิ่ง ใต้สายตาของคนที่ควรจะปกป้องเขาที่สุด นิคมหายใจลึก ลุกขึ้นอย่างช้า หาหะ ขาเขาอ่อนแรง แต่เขาฝืนยืน เขาหันไปมองตำรวจที่ยิง ไม่พูดอะไร แค่พยักหน้าเบา หาหะ ไม่มีคำว่าผิดหรือถูกในสถานการณ์นี้ มีแต่ความจริงที่โหดร้าย เขาเดินออกจากบ้าน ฝนยังคงตก ละอองน้ำเกาะเต็มเสื้อ แต่เขาไม่รู้สึกหนาวอีกแล้ว ในใจเขาร้อน เหมือนไฟเผาจนร่างแทบมอดไหม้ เขามองขึ้นฟ้า ไม่เห็นดาว มีแค่เมฆดำเคลื่อนไหวช้า หาหะ เหมือนเวลาที่ถอยกลับไม่ได้อีกแล้ว เสียงไซเรนรถพยาบาลเริ่มดังใกล้เข้ามา แสงไฟวาบสีแดงสะท้อนกับผนังบ้านเก่า เขาหลับตา ภาพลูกชายในวัยเด็กย้อนกลับมา เสียงหัวเราะเสียงร้องเสียงเรียกพ่อดังอยู่ในหัว นิคมยกมือขึ้นลูบหน้า น้ำตาไหลปะปนกับเม็ดฝน เขาไม่รู้ว่าตัวเองยืนอยู่ตรงนั้นนานเท่าไหร่ แต่ในวินาทีนั้น เขารู้เพียงว่า เขารู้เพียงว่า เขาได้สูญเสียทุกอย่างไปแล้ว ไม่ใช่แค่ลูกชาย แต่ความเป็นพ่อ ความเป็นตำรวจ และความเป็นมนุษย์ในใจของเขาเอง เสียงรถพยาบาลหยุดลงตรงหน้าบ้าน เจ้าหน้าที่วิ่งเข้ามาพร้อมเปลสนาม แต่เมื่อพวกเขาเห็นสภาพร่างไร้วิญญาณ ความเร่งรีบก็กลายเป็นความเงียบสงบ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งมองหน้านิคม จะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็เปลี่ยนใจ เขาเพียงแค่พยักหน้าอย่างเคารพ นิคมเดินหลบออกข้างทาง ยืนมองขบวนเจ้าหน้าที่ทำหน้าที่ของตน เหมือนคนแปลกหน้าที่เฝ้าดูฉากโศกนาฏกรรมของผู้อื่น เปลสนามเคลื่อนผ่านหน้าเขา ลูกชายเขานอนนิ่ง ผ้าคลุมสีขาวปิดร่าง แต่เสี้ยวหนึ่งของมือยังโผล่ออกมา นิคมยื่นมือไปแตะ เบา หาหะ เหมือนจะบอกลา เหมือนจะขอโทษ แต่คำพูดในใจแน่นจนพูดไม่ออก เจ้าหน้าที่เคลื่อนเปลออกไป เหลือเพียงเขายืนท่ามกลางแสงไฟหม่นของรถฉุกเฉิน เพื่อนตำรวจเดินเข้ามาแตะแขนเบา หาหะ พี่เดี๋ยวผมจัดการต่อให้ นิคมไม่ตอบ เขาพยักหน้าช้า หาหะ แล้วเดินกลับเข้าไปในบ้าน บ้านที่กลายเป็นสถานที่เกิดเหตุ บ้านที่เคยมีเสียงหัวเราะ และตอนนี้มีแต่เงียบงัน เขาเดินไปนั่งที่มุมห้อง ตรงที่ลูกชายเคยนั่งเล่นเกม มองพื้นไม้เก่าๆที่ตอนนี้เปื้อนเลือด กลิ่นคาวยังอยู่ เสียงฝนยังตก แต่ในหัวเขามีแค่คำถามซ้ำ หาหะ พลาดตรงไหน ทำไมเขาไม่รู้เลย ทำไมเขาถึงไม่ช่วยลูกให้พ้นจากเส้นทางนี้ได้ ไม่มีคำตอบ มีแต่ความรู้สึกผิดที่บีบหัวใจแน่นขึ้นทุกนาที เสียงฝนด้านนอกเริ่มเบาลง แสงไฟรถพยาบาลเริ่มหายลับไป เหลือเพียงเงาของเขาเอง สั่นไหวใต้แสงไฟอ่อน หาหะ เงาของเขาสั่นไหว เหมือนวิญญาณที่ไร้ที่พึ่ง ผนังบ้านที่เคยเต็มไปด้วยภาพวาดของลูกชาย ตอนนี้ดูซีดจาง เหมือนไม่เคยมีความทรงจำดีๆอยู่ที่นี่เลย นิคมหยิบกรอบรูปเล็กๆบนชั้นไม้ ภาพวันแรกของลูกชายเข้าโรงเรียน ในรูปเขากำลังยิ้ม เด็กชายตัวเล็กยืนจับมือพ่อแน่น น้ำตาหยดลงตรงกระจกกรอบรูป เขารีบเช็ดออก เหมือนกลัวจะทำลายสิ่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ เขานั่งอยู่อย่างนั้น นาน เหมือนเวลาไม่มีความหมายอีกต่อไป จนเสียงโทรศัพท์สั่นเบาๆในกระเป๋า เขาหยิบขึ้นมาดู หน้าจอขึ้นชื่อรองสารวัตรภาคี เขาจ้องชื่ออยู่นาน ก่อนจะกดรับสาย ครับ เสียงเขาเบาจนแทบไม่ได้ยิน พี่นิคมผมเสียใจด้วยจริงๆ เสียงจากปลายสายเต็มไปด้วยความเกรงใจ แต่ในหัวใจนิคมไม่มีที่ว่างสำหรับความเสียใจของใครอีกแล้ว พี่ต้องมาให้ปากคำนะครับ เราต้องเขียนรายงานตามขั้นตอน นิคมเงียบ แค่พยักหน้าในความมืด แม้ไม่มีใครเห็น เขากดวางสาย และลุกขึ้น เดินไปหยิบเสื้อคลุม เดินออกจากบ้านอย่างช้า หาหะ ถนนในชุมชนยังคงเปียกแฉะ แสงไฟถนนสะท้อนบนพื้นน้ำเป็นลายระยิบระยับ แต่ในสายตาของนิคม มันขุ่นมัว มีคนมองเขาบ้าง บางคนกระซิบ บางคนหลบตา เขาไม่สนใจใครอีกแล้ว เขาเดินไปที่รถ เปิดประตู นั่งหลังพวงมาลัย มองเงาตัวเองในกระจกหลัง ชายวัยกลางคน ในเครื่องแบบตำรวจ แต่แววตาเหมือนไม่เหลืออะไรอีกแล้ว เครื่องยนต์สตาร์ทขึ้นช้า หาหะ เสียงเครื่องดังเบา หาหะ ท่ามกลางความเงียบในใจของเขา เขาขับออกไป ไม่รู้จุดหมาย ไม่รู้ปลายทาง เขาแค่ต้องไปจากที่นี่ เขาขับรถช้า หาหะ ผ่านตรอกแคบ ผ่านแสงไฟถนนที่กระพริบเหมือนใจคนใกล้ดับ ยางรถบดกับถนนเปียกน้ำเกิดเสียงแฉะ ซ้ำๆเหมือนเสียงลมหายใจที่หนักขึ้นเรื่อย หาหะ ภาพลูกชายยังวงเวียนในหัว ภาพใบหน้าตอนเด็ก ภาพตอนโต ภาพสุดท้ายใต้ผ้าคลุมขาว เขาขับไปเรื่อย หาหะ จนถึงลานจอดรถหน้าสถานีตำรวจ ที่ที่เขาเคยภาคภูมิใจ แต่คืนนี้ มันรู้สึกเย็นชาเหมือนกำแพงเหล็ก เขาดับเครื่อง นั่งนิ่งอยู่อย่างนั้น ไฟจากป้ายสถานีสะท้อนเข้าดวงตา แต่มองไม่เห็นอะไรเลย นิคมเปิดประตู ฝนหยุดตกแล้ว แต่กลิ่นเปียกชื้นยังอยู่ อากาศเย็นเฉียบกระทบผิว เขาเดินเข้าไป ผ่านเจ้าหน้าที่เวร ที่เงยหน้าขึ้น แล้วรีบลดสายตาลงเมื่อเห็นเขา ไม่มีคำทักทาย ไม่มีคำถาม มีแต่ความเงียบที่บาดลึก เขาเดินผ่านโถงทางเดิน ภาพถ่ายข้าราชการดีเด่นยังแขวนอยู่บนผนัง หนึ่งในนั้นคือภาพเขา ใบหน้ายิ้มมั่นใจ มือจับใบประกาศ แต่ตอนนี้ เขาไม่รู้จักคนในภาพนั้นอีกแล้ว เขาเดินเข้าห้องสอบสวน เปิดไฟเอง นั่งลงที่เก้าอี้เหล็ก มือสั่นเล็กน้อย แฟ้มเอกสารวางอยู่บนโต๊ะ ข้างในคือรูปของลูกชาย ของกลาง และรายงานจากหน่วยที่เข้าจับกุม เขาเปิดแฟ้ม ภาพแรกที่เห็น คือรูปถ่ายศพในที่เกิดเหตุ ดวงตาเขาสั่น แต่มือยังเปิดต่อ หน้าต่อไป ภาพยาบ้า ภาพเงินสด ภาพอาวุธที่ถูกค้นเจอใต้เตียง เขานั่งพิงเก้าอี้ ถอนหายใจยาว แล้วหลับตา พ่อพลาดตรงไหน เขาพึมพำกับตัวเอง เสียงเบาราวกับกระซิบ แล้วเสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้น ประตูเปิดช้า หาหะ รองสารวัตรภาคีเดินเข้ามา ใบหน้าเครียดจัด เขานั่งลงฝั่งตรงข้าม มองหน้าผู้กำกับนิคม ก่อนจะพูดเสียงแผ่ว พี่เราพบข้อความในมือถือของลูกชายพี่ครับ นิคมเงยหน้าขึ้น หัวใจเขาเต้นผิดจังหวะ เป็นข้อความเสียงที่อัดไว้ไม่กี่ชั่วโมงก่อนเกิดเหตุ รองสารวัตรวางเครื่องบันทึกเสียงลงบนโต๊ะ นิคมมองเครื่องนั้นนิ่ง ก่อนจะค่อยๆเอื้อมมือไปกดเล่น เสียงจากลำโพงดังขึ้น เป็นเสียงหอบของชายหนุ่ม เสียงที่เขารู้จักดี พ่อถ้าพ่อได้ฟังอันนี้แปลว่าผมไม่รอดแล้ว หัวใจนิคมหยุดเต้นในเสี้ยววินาที เสียงในเครื่องยังคงเล่นต่อ แต่คำที่ตามมา กำลังจะเปลี่ยนทุกอย่างที่เขาเชื่อมาตลอดชีวิต เสียงของลูกชายสั่น ไม่ใช่แค่เพราะความกลัว แต่เพราะความเสียใจลึกสุดในใจ ผมไม่ได้อยากเป็นแบบนี้ ผมพยายามหนีแล้วพ่อพยายามแล้วจริงๆนิคมจ้องเครื่องบันทึกเสียง มือกำแน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้น แต่เขาไม่หยุดฟัง มันบังคับผมพ่อ ไอ้คนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดไม่ใช่พวกในชุมชน มันอยู่ข้างในมันรู้ทุกทางหนีมันรู้ด้วยซ้ำว่าพ่อต้องมา เสียงในเครื่องเงียบไปชั่วครู่ ตามด้วยเสียงกลืนน้ำลายเบา หาหะ เหมือนกำลังรวบรวมความกล้า ผมรู้ว่าถ้าพ่อเจอผมในคืนนี้พ่อคงเลือกหน้าที่ แต่พ่อครับถ้ามันต้องจบผมขอให้พ่อรู้ไว้ก่อน เสียงหายใจเริ่มถี่ และคำสุดท้ายก็พังหัวใจของนิคมลงทั้งดวง ผมรักพ่อครับ และผมขอโทษที่เป็นภาระ ผมอยากพ้นจากพวกมันแต่ไม่มีทาง ผมขอโทษ เสียงตัดจบ เหลือแต่ความเงียบกริบในห้องสอบสวน รองสารวัตรภาคีไม่กล้าพูดอะไร เขานั่งนิ่งเหมือนคนที่ได้เห็นบาดแผลในหัวใจคนอื่นแบบชัดเจนที่สุด นิคมยกมือปิดหน้า ไหล่สั่น เสียงสะอื้นเล็ดลอดผ่านนิ้ว เขาเป็นตำรวจ เขาผ่านคดีนับไม่ถ้วน แต่ไม่เคยเจออะไรที่ทำให้เขาเจ็บได้เท่านี้มาก่อน เด็กคนนั้น ลูกของเขา พยายามหนีจากเงามืด แต่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครยื่นมือ แม้แต่ตัวเขาเอง เขารู้ทันที ว่ามันยังไม่จบ ไม่ใช่แค่เพราะลูกเขาตาย แต่เพราะใครบางคน ยังคงอยู่ในเงามืดของเครื่องแบบเดียวกับเขาเอง เขาเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำ แต่เต็มไปด้วยแสงที่ไม่เคยมีมาก่อน ภาคี เสียงเขาต่ำแต่นิ่ง เปิดแฟ้มทุกคดีค้ายาในพื้นที่ฉันดูใหม่ ฉันจะหาว่ามันคือใคร รองสารวัตรพยักหน้า ช้า หาหะ เข้าใจดีว่าตอนนี้ผู้กำกับนิคม ไม่ได้มาทำตามหน้าที่ แต่เขากำลังลุกขึ้นสู้ เพื่อความจริง เพื่อลูกชาย และเพื่อสิ่งสุดท้ายที่เขายังพอมีอยู่ หลายวันผ่านไป ฝนยังคงตกแทบทุกคืน แต่ใจของนิคมกลับชัดเจนกว่าครั้งไหน ในสำนักงานเล็กๆมุมหนึ่งของสถานี กองแฟ้มคดีที่เคยถูกมองข้าม ถูกเปิดใหม่ทีละหน้า ด้วยมือของชายคนหนึ่ง ที่ตอนนี้ไม่ได้มองมันด้วยสายตาของตำรวจ แต่ด้วยสายตาของพ่อ ข้อมูลที่เคยไร้เสียง เริ่มส่งเสียงกรีดร้อง รูปแบบของการลอบส่งยา เส้นทางเงินที่วงเวียนในระบบราชการ และชื่อหนึ่งที่เขาไม่เคยคิดว่าจะพบ พันตำรวจเอกชัยยาน ชื่อของอดีตครูบาอาจารย์ ชื่อของผู้ที่เขาเคยเคารพที่สุด และชื่อของคนที่อยู่เบื้องหลังความตายของลูกชายเขาเอง นิคมไม่โกรธ ไม่ตะโกน เขาแค่นั่งนิ่ง ก่อนจะหยิบปากกาขึ้น ลงลายเซ็นในมุมรายงาน ขออนุมัติหมายจับ วันนั้นสายลมแรงเป็นพิเศษ ข่าวการจับกุมตำรวจระดับสูงสะเทือนวงการ หลายคนตกใจ แต่บางคนเงียบ เหมือนรู้ว่าเรื่องนี้มาช้ากว่าที่ควรจะมา นิคมนั่งอยู่ที่เก้าอี้หน้าโต๊ะทำงาน หันหน้ามองกรอบรูปเล็กๆที่ตอนนี้อยู่มุมหนึ่งของโต๊ะ ภาพลูกชายยิ้มให้กล้อง ยังคงอยู่ที่เดิม เขายิ้มตอบ เบา หาหะ ไม่ใช่เพราะความสุข แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่ได้ชดใช้ ไม่ใช่ต่อหน้ากฎหมาย แต่ต่อหัวใจของตัวเอง เขาลุกขึ้น ปิดไฟในห้องทำงาน เดินออกไปเงียบ หาหะ ข้างนอกแดดเริ่มส่องลอดเมฆ เสียงนกร้องจ้อยแจ้บนต้นไม้ริมสถานี บางความเจ็บปวด อาจไม่มีวันหาย แต่บางครั้ง มันก็เปลี่ยนให้คนหนึ่งคน กลายเป็นแสงสว่างของความยุติธรรม แม้จะต้องแลก ด้วยหัวใจทั้งดวงของเขาเอง